สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของน้าบานนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้ เก้าสามเลขออก หกสามนะครับ ในงวดนี้เพิ่นฝันว่า เพื่อนที่ตายแล้วนะครับ มาให้โชคนะครับ บอกว่าเลขจะออกตัวนี้ลองไปติดตามกันว่าเพิ่นได้ตัวใดเลขตัวเดียวหางเดียวไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับแม่บานครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็มาตาม เนาะพอดีเดฟซี่วางวดก่อน เพิ่นให้เขาคักเนาะ
ค่ะ
ให้เก้าสามออกหกสาม เสียดายไปได้กลับให้เนาะนะครับสำหรับในทางของ
ค่ะ
แม่บานเนาะครับเนาะหน้าบานนี่แหละพอคือเป็นตนา
เอิ้นเพิ่นน้าเนาะแม่มันคือเฒ่าโพด
เออ เจ้
เฒ่า
เออ
ส่วนนี้พอดีมีลูกมีเมียก็สิเอิ้น นั่นประโลดนั่นตั้งไง
ค่ะ
หาแต่ว่าไปอย่างเนาะเอิ้นหน้าบานเคยเอิ้นกันได้เอิ้นซั่นละนะครับ มื้อนี้ไม่ยังละหน้า
มาหาฟืนไปนึ่งข้าว
นะฝุ่นหนึ่งเขาเนาะ
มันมันบ่ตกเลยมาหาฟืนไปนึ่งข้าว
อืมสวนยางมีฟืนอยู่ครับ
มีอยู่พอได้เก็บไปนึ่งอยู่มันโลนลงบ่หันล่ะ
มีอยู่เดะหลายอยู่
อืมหลายเนาะนี่เนาะโอ้นี่
งามันตกลง
นี่เบิ่งงาครับเนี่ยงามันหล่นเนาะ
มันโลน
งามันหล่น
มันมันไฟติดดีบ่ไอ้เนี่ย
ติด
ติดดีบ่ไฟเนี่ย
มันโลนติดดี
เป็นไม้ยางเนาะ มัน
มันมียางเดะ
มันยางมันติดดี
อืมเลยติดดีเนาะ
มันบ่มีฟืนไหม
ครับ เอาอยู่นอนหน้าอีกอื่นฟืนเลย
อืด
โอ้มันมีปลาคือเขาเนาะ
อืม
แต่เขามันยังมีปลาชุมชนปลาอย่างพ่อได้ตัดฟืนมาแห้งเนาะ
ฟืน แม่น
สมือปลากับบ่มีเนาะ
มันบ่ค่อย
แม่น
อืม
มีอันนั้น
เสียดายเรื่องวันก่อนนาบานฟันนี่ก่อนฟันว่าอั่น
ฝันว่า
ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเรือนคือจั่งเฮ็ดบุญเรือนนี่
เฮ็ดบุญเรือน
เฮียนของ
ล่ะ เออแม่นบ้านเลขที่เก้าสาม
อืม มันเลยออก หกสาม
เขาบ่ได้กลับหัวให้เนาะ
กลับหัวลงก็ถูกแล้วเนาะ
อ้าวเอฟซีก็เลยอยาก
เสียดายเนาะ
คันฝันเกี่ยวกับจั่งซี้มันแม่นอยู่เดะ
ให้มาตามใหม่เนาะ ครับก็เลยมาตามฝันใหม่ได้อบัดนี้
ค่ะ
เอาบัดนี้ตามฝันใหม่ได้อพี่น้องเนาะอย่างงเนาะ มี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่โอ้ยฝันพูดฝันเก่าฝันใหม่ปนกัน งงหมดว่าซั่น <laughs> เขาก็ต้องเว้าเพื่อคนเป็นไม้พี่น้องเพิ่นฮู้เนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นฝันแม่นบ่สินะ
ค่ะ
เอาบัดนี้ถามฝันใหม่เด้อนะครับ
ฝันใหม่บ่ฝันว่าไป ไปหาหมู่นี่ล่ะอยู่ในบ้านบัดนี้เพิ่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นนั่นถูกเลขงวดนี้เพิ่น งวดว่าหั้นมันก็ถูกเพิ่นถูกเจ็ดศูนย์บัดนี้งวดนี้เพิ่นเลยถูกเจ็ดเจ็ดว่าซั้นว่า เลขออกเจ็ดเจ็ด เพิ่นถูกเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นถูกหลายบ่หลาย บัดนี้เลย หูเมียขึ้นมาโอ้ อั่นเห็นหมู่เพิ่นเคยถูกเลข เลขมันสิบ่ออกบ่เจ็ดเจ็ดมักเลขเบิ้ลนะ
อืม ครับผม
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
อืมงูนี่ อันซื้อหยังครับพ่อจักซื้อจักอายุเพิ่นบ่
ก็เกิด รุ่นปีหนึ่ง
โอ้รุ่นน้องเนาะ
อืมรุ่นน้องปีหนึ่งพ.ศ. สิบแปดนี่ล่ะ
อ๋อประมาณพศสิบแปดเนาะ
ก็บ่ ก็อยู่คุ้มเดียวกันนั่นล่ะ
ครับแต่ในฝันเนี่ยเพิ่นบอกว่างวดก่อนมันถือ
แม่นมันถือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อืม
วันนี้เลขมันเลยออกเจ็ดเจ็ดมันเลยว่ามันถือ
เนาะ
เพิ่นเลยบอก แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อดอกไปถามเพิ่นไปหาเลยเลยพ้อเพิ่นซื่อๆอืมแม่น
ในฝันนั่นน่ะ ครับ
ไปเห็นก็เลยถามกันมันว่าเพิ่นถูกเลข
แต่เขาเคยฝันได้เป็นตัวเสียเว้ย
บ่
บ่เคยเห็นบ่
อืมบ่เคย
อ๋อก็ลองเบิ่งเนาะแต่ว่าแต่เขา
แต่เคยก็แต่โดนโดนพู้นเคยออกฝันได้
ออกบ่ โอ้นั่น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 เห็นบ่
ฝันว่าเลขได้ไปไปฟังเลขคือว่าเลขออกฝันว่าเลขออกตัวใดเขาเจ้าว่าเลขออกสี่สี่ข้างเทิงสี่หกนี่ล่ะบัดนี้ก็เลยไปซื้อนำเขาเจ้าซื้อไว้ยี่สิบบาทบัดนี้มันเลยออกสี่สี่
ว้านั่นถึงคิงเราเป็นเตียว
เออแม่นแม่น ค่ะเคยฝันแม่น
แสดงว่าเออ
นี่ล่ะ
อยู่
เคยฝันแม่นเคยฝันเป็นตัวใดไหม
แม่น
ค่ะ
โดนแล้วบัดนี้เลยบ่มาฝันอีกจักเที่ยเลย
อืมอืม
ค่ะ
มาฝันงวดว่างหั้นล่ะ
ครับ
บัดนี้กับงวดนี้เลยมาฝันฝันต่อกัน
ครับฝันประมาณที่ใดครับ
ตีสอง
ตีสองเนาะฝันกำลังแม่นนะช่วงนี้เนาะ
แม่นตีสองนั่นล่ะฝัน
ตีสองฝันฝันได้จักมือแล้วครับเนี่ย
ได้มันสามมื้อแล้วติ
สามมือเนาะโอ้เกี่ยวมาก่อนตัวเนี่ย
สามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะบัดนี้ก็บ่ฝันอีกจักเที่ยเลยบัดนี้บ่ฝันเห็นหยังเลยบัดนี้
เออน่ะตัวดีเนาะ
ถ้าเข้าหน้าบ้านก็ว่าไปฝันฝันแล้วฝันเลยเนาะ
อืมแม่น
ก็ได้ยินว่าอยู่เพื่อว่าฝันลำเลียมไล่นะ
ก็ฝันก็ฝัน
ฝันเที่ยเดียวคือจบ
แม่น
ฝันทีเดียวแล้วเลยเนาะนะครับก็
อืมคือนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
โอ้ ตัวตัวนี้นะครับเนาะ
แม่น
จั่งบ่หลายฝันเนาะเลขซื้อง่าย
ให้บ่ง่ายให้บ่อยากหลายๆตัวเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เนาะ
แม่น
แต่ว่า มีตัวกันมาขึ้นยินว่ากันอยู่หั่น
กัน
กันหนึ่งหนึ่งเพราะว่าซื้อเจ็ดเจ็ดต้องซื้อหนึ่งหนึ่งไว้นำ
กันหนึ่งหนึ่ง
โอ
รอบค้อบดี
นะห่าเที่ยมันออก
เพิ่นเราพ่อของเฮาได้เนี่ย
ส่วนมากเขาเจ้า
<laughs> ว่าหันว่าสิบ่เขียน
เอามันบ่ออกเจ็ดเจ็ดมันก็สิออกหนึ่งหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
เพราะว่า
แต่ว่าหมอว่าเจ็ดสองตัวเลยกันสองเจ็ดให้นำเนาะ
หนึ่งกับ
แม่น
อืม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับเพิ่นฝันนะครับเห็นหมู่นะ ว่างวดก่อนถือเจ็ดศูนย์งวดนี้ถือเจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวหน้าบานเนี่ยเพิ่นเรียกว่าซื้อหนึ่งหนึ่งน้ำแน่ซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เลย กันในสองเจ็ดน้ำเนาะส่วนสามตัวเนี่ยมักตัวใดครับสามตัวก็ว่ามักมีตัวมักอยู่
มัก แปดนี่ล่ะ
มักแปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แม่น
ครับเนาะอันนี้ก็
ห่าเที่ยมันบ่เอาหนีแปด
เด้
งวดนั้นมันยังเอาไว้สามเที่ยพู้นเนาะแปดแม่นบ่
<laughs> อืมเนาะ นะครับนี่เด้อนะครับ
ตอนนั้นเอาไว้เอาสามบ่ไว้แม่นบ่
ครับ
ห่าเที่ยมันมี
ก็ฟังดีๆเนาะตัวเพิ่นมักอีหลีคือเจ็ดเจ็ดเด้อนะครับเลขหลายตัวเดี๋ยวมันแม่นหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามีตัวกันนำ
ค่ะ
ครับเพิ่นมักสามตัวเนาะ แต่ว่าในงวดก่อนเนี่ยเพิ่นถือเจ็ดศูนย์
ค่ะ
งวดนี้ ก็ถูกอีกเลขออกเจ็ดเจ็ดเลยถืออีกเจ็ดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
แม่น
ก็ประมาณนี้นะครับ มีตัวกันสิบเอ็ดกับสองเจ็ดเด้อนะครับสำหรับในทางของนาบันถือว่าเพิ่นเคยฝันลักษณะว่าฝันได้เป็นตัวก็เคยถืออยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็ถือ เมื่อนั้นก็ว่าถือละจักบาทดูว่าหลายบาทเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลายปีแล้วบ่บ่ได้ฝันแบบนี้
แม่นลองซื้อเบิ่ง
ครับรอเบิ่งเนาะ อ่าหน้าบ้านเพิ่นก็นอนให้นอนหน้าเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึงทำมาเลยก็แม่นถือก็ขอมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะครับเลขต้น
ค่ะ
เลขน้อยโตเลขบ่หลายโตเนาะ
ค่ะบ่เลขบ่หลายตัวเลขเบิ้ลเนาะซื้อง่ายเนาะ
อืม ให้เอาตามฝันเพิ่นอีหลีเลยมันสิมีแค่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เด้อ
ค่ะ
อันนี้ตัวที่เหลือเป็นตัวกันซื่อเนาะ
ค่ะ
คือหนึ่งหนึ่งกับสองเจ็ดส่วนแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดเนี่ยเพิ่นมักซื่อ
ค่ะ
นะครับเลขสามตัวเนาะ อ่านะครับก็เป็นความฝันของน้าบ้าน โอ้เพื่อน โอ้ไปชุดนี่ก็ไม่ได้หลายบ่
แม่น
หลายเด้
เอาเอาเมียรถหนึ่งเหรอเด้
เจ้มีรถสองบ่
อืมรถสอง
มันมีรถสี่รถหายอยู่นี่แล้ว
อยู่ยางนำทางเลยสิให้มีรถพ่วงอยู่
เนี่ยเนี่ยน่าเราบ่ไกลไหม
อยู่ไปนี่ละขึ้นเมียรถละ
รถไปหน้า
อืม
มันยังเหลือหลายไหมคนเต็มคน
เพราะว่ามัน
นี่ล่ะเก็บกองไว้ก็สิได้รถ
เหลือหลายอยู่
อืมโอ้นี่เก็บกล้องตัวนี้
อีก อืม ก็เลยว่าสิเอาอีกจักรถนั่นล่ะ
ครับ
ถ้ามื้ออื่นฝนบ่ตกนี่มาเอาใหม่
อืม มาใหม่เนาะ
อืม
โอ้เหลืองางาหลายอยู่ ดีเนาะพอได้มีอย่างเนาะ
ว่าลางเที่ยมันหักเป็นงาลงบัก
เต้โอ
งาใหญ่ๆลงจั่งซี้กัน้ เขาเจ้ามาเอาก่อน
เต้
ของบ่มีเวลามาเอา
โอ้เขาเจ้าบ่ค่อยแพงเนาะเจ้าของหน้าเพิ่น
บ่เขาเจ้าบ่เอาแหมฟืนแหมมีแต่ผู้อื่นมาเอา
อืม ครับ เอาเห็นเขาขอเพิ่น
เออ
เขาเจ้าบ่แพง
เขาไปเห็นเขาก็มาเอา
มาเอาเพิ่นบอกมาเอาดูแล้วล่ะบอกหลอดมันแต่มันเลิกกับอีจิ๋วมันก็บอกมาเอามามาเอาโลดมันว่าพ่อเฒ่ามันใช้ถ่านมันบ่ใช้ฟืน
เต้เอา เนาะมาเอาอยู่เนาะ อืมเขาไปเสียฟืนเนาะ
เจ้าใส่ถ่าน
อืม
ครับ
บัดเจ้าของมีฟืนเด้ว่าหั้นเลยบ่มาเอา
เต้
บัดนี้ฟืนเจ้าของบ่เลยมาเอา
เงาเนาะ โอ้ยพุ่นแล้วบ่ก็เราสิไปหน้าอยู่หั่น
<coughs>
พอดีจอดถามมีสักก่อน
มีสาวเก็ดเฮียน
ก็เลยว่าดวงดีอยู่สิถามก่อนอยู่
ก็เลยว่ารถเก๋งผู้ใดวะก็เลยขี่ไป
คือหมอรวยเด้อเด้อ
จำได้เลยว่าติ
อืม
อืมนะครับ เอาไงย้ำอีกทีนึงนะเอาเสียพี่น้องลืม ฟันมาได้ก่อน
ฝันว่าเพิ่น ผู้เพิ่นไปซื้อเลขนั่นมันว่าเลขออกเจ็ดศูนย์งวดงวดก่อนนั่นเด้เนาะ
ครับ
บัดนี้งวดต่อมานี่มันเลยว่าเลขออกเจ็ดเจ็ดเพิ่นก็ถูกอีกว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยถ้าแม่นนั่นก็สิ มักอยู่เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวสิซื้อนำอยู่ดอกเลยว่าจั่งซี้
ในฝันนะ
เออในฝันบัดนี้ลืมเมียขึ้นมา
อืม
เอ้เขาถูกเลขตัวนี่ว่าซั่นว่ามันสิออกซั่นเด้
ครับ
เจ็ดเจ็ด ว่ามาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดกันหนึ่งหนึ่งเนาะ
เออกันหนึ่งหนึ่งบัดนี้สามตัวนั่นว่าหาเทียมบ่เอาแปดนี้มันเอาแปดอยู่แม่นบ่
เลยเป็นแปดเจ็ดเจ็ด
มื้อแล้วเอาแปดเจ็ดเจ็ดใส่
ครับมาเลยก็เสียดายเจ็ดศูนย์อยู่ว่างามอยู่ เนาะก็มีผู้หลายคนที่ฝันเกี่ยวกับเลขเจ็ดศูนย์ นะครับก็เลยอยากเอาไว้เนาะ เพื่อหามันออกเนาะนะครับก็เลย ลงให้เป็นเจ็ดเจ็ดเลขเน้นเด้อนะตัวเป็นฟันได้ว่างวดนี้ถือเจ็ดเจ็ดเนาะ แล้วก็มีกันหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดน้ำนะครับมาเลยกันในสองเจ็ดน้ำ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นมักแปดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เด้อนะครับ กับประมาณนี้เด้อนะครับความฝันเนาะฟังดีๆก็จะเข้าใจเนาะเลขบ่หลายตัว
ค่ะ เลขบ่หลายตัวเนาะ
ครับมีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
ค่ะ
ที่เหลือเขาเรียกกันทั้งนั้นนะครับเนาะ เอาขอบคุณนาบานหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทาง เอฟ ซี ให้โชคให้มาน เอฟ ซี เขาก็มีแต่ผู้ใจดีเนาะ
เออ
ค่ะ
มันหมาน
เออก็จะได้
มันหมานสิได้เงินเอฟ
เจ้า
ซีใช้
เงินมาใส่นะ
ผู้บอกก็บ่มีเงินซื้อดอกซื้อเพื่อนำแหน่
เด้ ซื้อเพียนั่นเลยนะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่แบ่ง
<laughs>
ขอบคุณหลายๆ
ปันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เอา เอฟ ซี สี่เพียในเด้อนะครับเรียกว่าหลายตัวเรียกเบิ้ลเรียนง่าย
ซื้อเพื่อนำแหน่
ครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่บานครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็มาตาม เนาะพอดีเอฟซีวางวดก่อนเพื่อนให้เขาคักเนาะ
ค่ะ
ให้เก้าสามออกหกสาม เสียดายไปได้กลับให้เนาะนะครับสำหรับในทางของ แม่บ้านเนาะครับเนาะหน้าบ้านนี่แหละพอคือเอิ้นเป็นตาหน้า
เอิ้นเพิ่นน้าเนาะเอิ้น
อืม
เออ
แม่มันคือเฒ่าโพด
เจ้
<laughs> เฒ่าโพด
เออ
ส่วนใหญ่พอได้มีลูกมีเมียก็สิเอิ้นนั่นเพิ่นโลดนะตั้งไง
ค่ะ
หาแต่ว่าไปอย่างเนาะเอิ้นหน้าบ้านเคยเอิ้นกันได้เอิ้นซั่นล่ะนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังล่ะหน้า
มาหาฟืนไปนึ่งข้าว
นะฝุ่นหนึ่งเขาเนาะ
ฝนมันบ่ตกเลยมาหาฟืนไปนึ่งข้าว
อืมสวนยางมีฟืนอยู่ครับ
มีอยู่ พอได้เก็บไปนึ่งอยู่ มันโลนลงหม้องหั้นล่ะ
มีอยู่แต่หลายอยู่
หลายเนาะนี่เนาะโอ้นี่
งามันตกลง
นี่เบิ่งงาครับเนี่ยงามันหล่นเนาะ
มันโลน
งามันหล่น
มันมันไฟติดดีบ่เอ่ยเนี่ย
ติด
ติดดีบ่ไฟเนี่ย
งามันหล่น
ติดดี
เป็นไม้ยางเนาะ
อืม
มัน
มันมียางเดะ
มันยางมันติดดีอยู่
อืมเลยติดดีเนาะ
มันบ่มีฟืนแหม
ครับ เอาอยู่นอนหน้าอยู่อื่นฟื้นเลย
อึด
โอ้มันมีปลาคือเขาเนาะ
อืม
แต่เขามันยังมีปลาชุมชนปลาอย่างพ่อได้ตัดฟื้นมาแห้งเนาะ
ฟืน แม่น
สมือปลากับบ่มีเนาะ
มันบ่ค่อย
แม่น
อืม
มีอันนั้น
เสียดายเรื่องวันก่อนนาบานฟันนี่ก่อนฟันว่า
ฝันว่า
ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดบุญเรือนคือจั่งเฮ็ดบุญเรือนนี่
เฮ็ดบุญเรือน
เฮียนของ
ล่ะ เออแม่น
อืม
บ้านเลขที่เก้าสาม
มันเลยออกหกสาม
เฮาบ่ได้กลับหัวให้เนาะ
กลับหัวลงก็ถูกเลยเนาะ
<laughs>
อ้าวเอฟซี
เสียดายเนาะ
ก็เลยอยากให้มาตามใหม่เนาะ
คันฝันเกี่ยวกับจั่งซี้มันแม่นอยู่เดะ
ครับก็เลยมาตามฝันใหม่ได้อบัดนี้
ค่ะ
เอาบัดนี้ตามฝันใหม่ได้อพี่น้องนะอย่างงเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นว่าอยู่โอ้ยฝันพูดฝันเก่าฝันใหม่ปนกันงงหมดว่าซั่น <laughs> เขาก็ต้องเว้าเพื่อคนเป็นมาให้พี่น้องเพิ่นฮู้เนาะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นฝันแม่นบ่สินะ
ค่ะ
เอาบัดนี้ถามฝันใหม่เด้อนะครับ
ฝันใหม่บ่ ฝันว่าไป ไปหาหมู่นี่ล่ะอยู่ในบ้าน บัดนี้เพิ่น เพิ่นเลยว่าเพิ่นนั่นถูกเลขงวดนี้เพิ่น งวดว่างหั้นมันก็ถูก เพิ่นถูกเจ็ดศูนย์ บัดนี้งวดนี้เพิ่นเลยถูกเจ็ดเจ็ดว่าซั้นว่า เลขออกเจ็ดเจ็ด เพิ่นถูก ก็บ่รู้ว่าเพิ่นถูกหลายบ่หลาย บัดนี้เลย รู้เมียขึ้นมา โอ้ อั่น เห็นหมู่เพิ่นเคยถูกเลข เลขมันสิบ่ออกบ่เจ็ดเจ็ด มักเลขเบิลนะ
อืม ครับผม
ก็ฝันส่ำนี้ล่ะ
อืมงูนี่อันชื่อหยังครับพ่อจักชื่อจักอายุเพิ่นบ่
ก็เกิดรุ่นปีหนึ่ง
โอ้รุ่นน้องเนาะ
อือ รุ่นน้องปีหนึ่ง พ.ศ. สิบแปดนี่ล่ะ
อ๋อประมาณพศสิบแปดเนาะ
ก็บ่ ก็อยู่คุ้มเดียวกันนั่นล่ะ
ครับแต่ในฝันเนี่ยเพิ่นบอกว่างวดก่อนมันถือ
แม่น เพิ่นถูกเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อืม
งวดนี้เลขมันเลยออกเจ็ดเจ็ด มันเลยว่าเพิ่นถูก
เนาะ
เพิ่นเลยบอก แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อดอก ไปถามเพิ่น ไปหาเลย เลยพ้อเพิ่นซื่อซื่อ
ในฝันนั่นน่ะ
อือ แม่น
ครับ
ไปเห็นก็เลยถามกันมันว่าเพิ่นถูกเลข
แต่เขาเคยฝันได้เป็นโตเสียเว้ย
บ่
บ่เคยเห็นบ่
อืม บ่เคย
อ๋อก็ลองเบิ่งเนาะแต่ว่าแต่เขา
ค่ะแต่เคยก็แต่โดนโดนพู้นเคยออกฝันได้
ออกบ่ โอ้นั่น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 เห็นบ่
อืม ฝันว่าเลขได้ ไป ไปฟังเลขคือว่าเลขออก ฝันว่าเลขออกตัวใด เขาเจ้าว่าเลขออกสี่สี่ข้างเทิงสี่หกนี่ล่ะ บัดนี้ ก็เลยไปซื้อนำเขาเจ้าซื้อไว้ยี่สิบบาทบัดนี้มันเลยออกสี่สี่
ว้านั่นถึงคิงเราเป็นเตียว
เด้อแม่นแม่น ค่ะเคยฝันแม่น
แสดงว่าเออ
นี่ล่ะ
อยู่
ค่อยฝันแม่นค่อยฝันเป็นตัวใดไหม
แม่น
ค่ะ
โดนแล้วบัดนี้เลยบ่มาฝันอีกจักเที่ยเลย
อืมอืม
ค่ะ
มาฝันงวดว่างหั้นล่ะ
ครับ
บัดนี้กับงวดนี้เลยมาฝันฝันต่อกัน
ครับฝันประมาณที่ใดครับ
ตีสอง
ตีสองเนาะฝันกำลังแม่นนะส่วนเนาะ
แม่นตีสองแล้วล่ะฝัน
ตีสองฝันได้จักมือแล้วครับเนี่ย
ได้มันสามมื้อแล้วติ
สามมือเนาะโอ้เกี่ยวมาก่อนตัวเนี่ย
สามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะบัดนี้ก็บ่ฝันอีกจักเที่ยเลยบัดนี้บ่ฝันเห็นหยังเลยบัดนี้
เออน่ะตัวดีเนาะ
ถ้าเข้าหน้าบ้านก็ว่าไปฝันฝันแล้วฝันเลยเนาะ
อืมแม่น
ก็ได้ยินว่าอยู่เพื่อว่าฝันลำเลียงไล่นะ
ก็ฝันก็ฝัน
ฝันเที่ยเดียวคือจบ
แม่น
ฝันทีเดียวแล้วเลยเนาะนะครับก็
อืมคือนี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
โอ้ ตัวตัวนี้นะครับเนาะ
แม่น
จั่งบ่หลายฝันเนาะจั่งซื้อง่าย
ให้ มองง่ายบ่อยากหลายๆตัวเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เนาะ
แม่น
แต่ว่า มีตัวกันมาขึ้นยินว่ากันอยู่หั่น
กัน
กันหนึ่งหนึ่งเพราะว่าซื้อเจ็ดเจ็ดต้องซื้อหนึ่งหนึ่งไว้นำ
กันหนึ่งหนึ่ง
โอ
รอบค้อบดี
นะหาเที่ยมันออก
เพิ่นเราพ่อของเฮาได้เนี่ย
ส่วนมากเขาเจ้า
<laughs> ว่าหันว่าสิบ่เขียน
เอามันบ่ออกเจ็ดเจ็ดมันก็สิออกหนึ่งหนึ่งจั่งซี้นะ
อืม
เพราะว่า
แต่ว่าหมอว่าเจ็ดสองตัวเลยกันสองเจ็ดให้นำเนาะ
หนึ่งกับ
แม่น
อืม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับเพิ่นฝันนะครับเห็นหมู่นะ ว่างวดก่อนถือเจ็ดศูนย์งวดนี้ถือเจ็ดเจ็ดนะครับ ตัวหน้าบานเองเพิ่นเรียกว่าซื้อหนึ่งหนึ่งน้ำแน่ซื้อเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็เลย กันในสองเจ็ดน้ำเนาะส่วนสามตัวนี่มักตัวใดครับสามตัวคือว่ามักมีตัวมักอยู่
มัก แปดนี่ล่ะ
มักแปดเจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดเจ็ด
แม่น
ครับเนาะอันนี้ก็
หาเที่ยมันบ่เอาหนีแปด
เด้
งวดนั้นมันยังเอาไว้สามเที่ยพู้นเนาะแปดแม่นบ่
เออเนาะ นะครับนี่เด้อนะครับ
ตอนนั้นเอาไว้เอาสามบ่ไว้แม่นบ่
ครับ
หาเที่ยมันมี
ก็ฟังดีๆเนาะตัวเพิ่นมักอีหลีคือเจ็ดเจ็ดเด้อนะครับเรียกหลายตัวเดี๋ยวมันแม่นหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามีตัวกันนำ
ค่ะ
ครับเพิ่นมักสามตัวเนาะ แต่ว่าในงวดก่อนเพิ่นถือเจ็ดศูนย์
ค่ะ
งวดนี้ ก็ถูกอีกเลขออกเจ็ดเจ็ดเลยถืออีกเจ็ดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
แม่น
ก็ประมาณนี้นะครับ มีตัวกันสิบเอ็ดกับสองเจ็ดเด้อนะครับสำหรับในทางของนาบันถือว่าเพิ่นเคยฝันลักษณะว่าฝันได้เป็นตัวก็เคยถืออยู่
ค่ะ ค่ะ
อืม ก็ถือ เมื่อนั้นก็ว่าถือ จักบาทว่าหลายบาทเนาะ
แม่น
แต่ว่าหลายปีแล้วบ่บ่ได้ฝันแบบนี้
แม่นลองซื้อเบิ่ง
ครับรอเบิ่งเนาะ อ่าหน้าบ้านเพิ่นก็นอนให้นอนหน้าเนาะ อืมเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึงทำมาเลยก็แม่นถือก็ขอมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะครับเลขต้น
ค่ะ
เลขน้อยโตเลขบ่หลายโตเนาะ
ค่ะบ่เลขบ่หลายตัวเลขเบิ้ลเนาะซื้อง่ายเนาะ
อืม ให้เอาตามฝันเพิ่นอีหลีแล้วมันสิมีแค่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เด้อ
ค่ะ
อันนี้ตัวที่เหลือเป็นตัวกันซื่อเนาะ
ค่ะ
คือหนึ่งหนึ่งกับสองเจ็ดส่วนแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดเนี่ยเพิ่นมักซื่อ
ค่ะ
นะครับเลขสามตัวเนาะ อ่านะครับก็เป็นความฝันของน้าบ้าน โอ้เพื่อน โอ้ไปชุดนี่ก็บ่ได้หลายบ่
แม่นแล้ว เอาเอาเมียรถหนึ่งแล้วเด้
เจ้มีรถสองบ่
อืมรถสอง
มันมีรถสี่รถหายอยู่นี่แล้ว
อยู่ยางนำทางแล้วสิให้มีรถพ่วงอยู่
เนี่ย
อยู่ไปนี่ล่ะขึ้นเมีย
เนี่ยหน้าหน้าเราบ่ไกลไหม
เอาไปหน้า
รถล่ะ อืม
มันยังเหลือหลายไหมคนเนาะเต็มคน
เพราะว่ามัน
นี่ล่ะเก็บกองไว้ก็สิได้รถ
เหลือหลายอยู่
อืมโอ้นี่เก็บกล้องตัวนี้
อีก อืม ก็เลยว่าสิเอาอีกจักรถนั่นล่ะ
ครับ อืม
ถ้ามื้ออื่นฝนบ่ตกนี่มาเอาใหม่
มาใหม่เนาะ
อืม
โอ้เหลืองางาหลายอยู่ นี่เนาะบ่ได้มีอย่างเนาะ
ว่าลางเที่ยมันหักเป็นงาลงบัก
เต้โอ
งาใหญ่ๆลงจั่งซี้นั่นเขาเจ้ามาเอาก่อน
้ เต้
ของบ่มีเวลามาเอา
โอ้เขาเจ้าบ่ค่อยแพงเนาะเจ้าของหน้าเพิ่น
บ่ เขาเจ้าบ่เอาแหมฟืนแหมมีแต่ผู้อื่นมาเอา
อืม ครับ เอาเห็นเขาขอเพิ่น
เออ
เจ้าบ่แพง
เขาไปเห็นเขาก็มาเอา
มาเอาเพิ่นบอกมาเอาดูแล้วล่ะบอกหลอดมันแต่มันเลิกกับอีจิ๋วมันก็บอกมาเอามันว่ามาเอาโลดมันว่าพ่อเฒ่ามันใช้ถ่านมันบ่ใช้ฟืน
เต้เอา เนาะมาเอาอยู่เนาะ อืมเขาไปใส่ฟืนเนาะ
เจ้าใส่ถ่าน
อืม
ครับ
บัดเจ้าของมีฟืนเดะว่าหั้นเลยบ่มาเอา
เต้
บัดนี้ฟืนเจ้าของบ่เลยมาเอา
มาเอาเนาะ โอ้ยพุ่นแล้วบ่ก็เราสิไปหน้าอยู่หั่น
<laughs>
พอดีจอดถามมีสักก่อน
มีสาวเก็ดเฮียน
ก็เลยว่าดวงดีอยู่สิถามก่อนอยู่
ก็เลยว่ารถเก๋งผู้ใดวะว่าซั่นขี่ไป
คือหมอรวยเด้อเด้อ
จำได้เลยว่าติ
อืม
อืมนะครับ เอาไงย้ำอีกทีนึงนะเอาเพียพี่น้องลืม ฟันมาได้ก่อน
ฝันว่าเพิ่น ผู้เพิ่นไปซื้อเลขนั่นมันว่าเลขออกเจ็ดศูนย์งวดงวดก่อนนั่นเด้เนาะ
ครับ
บัดนี้งวดต่อมานี่มันเลยว่าเลขออกเจ็ดเจ็ดเพิ่นก็ถูกอีกว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยถ้าแม่นนั่นก็สิมักอยู่เจ็ดเจ็ดเดี๋ยวสิซื้อนำอยู่ดอกเลยว่าจั่งซี้
ในฝันนะ
เออในฝันบัดนี้เลยหูเมียขึ้นมา
อืม
เอ๊ะ เขาถูกเลขตัวนี่ว่าซั่นว่ามันสิออกซั้นเดะ
ครับ
เจ็ดเจ็ด เลยว่ามักเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดกันหนึ่งหนึ่งเนาะ
เออกันหนึ่งหนึ่งบัดนี้สามตัวนั่นว่าหาเที่ยมันบ่เอาแปดหนีให้มันเอาแปดอยู่แม่นบ่
เลยเป็นแปดเจ็ดเจ็ด
มื้อแล้วเอาแปดเจ็ดเจ็ดใส่
ครับมาเลยก็เสียดายเจ็ดศูนย์อยู่ว่างามอยู่ เนาะก็มีผู้หลายคนที่ฝันเกี่ยวกับเลขเจ็ดศูนย์ นะครับก็เลยอยากเอาไว้เนาะ เพียหามันออกเนาะนะครับก็เลย ลงให้เป็นเจ็ดเจ็ดเลขเน้นเด้อนะตัวเป็นฟันได้ว่างวดนี้ถือเจ็ดเจ็ดเนาะ แล้วก็มีกันหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดน้ำนะครับมาเลยกันในสองเจ็ดน้ำ ส่วนเลขสามตัวเพิ่นมักแปดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เด้อนะครับ กับประมาณนี้เด้อนะครับความฝันเนาะฟังดีๆก็จะเข้าใจเนาะเลขว่าหลายตัว
เลขบ่หลายตัวเนาะ
ครับมีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดศูนย์
อ่า
ที่เหลือเขาเรียกกันทั้งนั้นนะครับเนาะ เอาขอบคุณนาบานหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทาง เอฟ ซี ให้โชคให้มัน เอฟ ซี เขาก็มีแต่ผู้ใจดีเนาะ
เออ
ค่ะ
มันหมาน
เออก็จะได้
มันหมานที่ได้เงินเอฟ
เจ้า
ซีใช้
เงินมาใส่นะ
ผู้บอกก็บ่มีเงินซื้อดอกซื้อเพื่อนำแหน่
เด้ ซื้อเพียนั่นเลยนะโอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่แบ่ง
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ปันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอา เอฟ ซี สี่เพียในเด้อนะครับเรียกว่าหลายตัวเรียกเบิ้ลเรียกง่าย
ซื้อเพื่อนำแหน่
ครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ